สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะต้มแซ่บกระดูกอ่อนนี้ก็ มีพี่สาวคนหนึ่งขอมานานแล้วนะยังไม่ได้จัดให้เพราะยังไม่มีเวลาที่จะไป ช่วงนี้งานยุ่งก็เลย ยังไม่ได้ไปหาซื้อของมาทำพอดีช่วงนี้ว่างก็เลย จัดให้เลยค่ะ ก็มีขอมาหลายคนนะคะหลายอย่างแต่ก็จะทยอยจัดให้นะคะ ไก่ปิ้งไก่อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะไก่ย่างไก่ปิ้งไก่นี่เดี๋ยวก็จะทยอยจัดให้ก๋วยเตี๋ยวหรือ อีกหลายๆอย่างนะคะก็จะทำให้ทยอยให้ค่ะ พอว่างจากงานแล้วก็เราก็จะเคลียร์ ให้ทุกคนนะคะที่ขอมา อันนี้ก็ ทำให้พี่สาวที่ขอมานานแล้วเป็นเดือน2เดือนแล้วก็จะจัดให้นะคะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนของเราก็มีกระดูกหมูค่ะเราใช้กระดูกหมูอ่อนแบบใบพัดนะคะ อันนี้จะได้เนื้อเยอะมากกระดูกอ่อนก็ มันจะไม่แข็งมากเคี้ยวได้ ส่วน เครื่องปรุงของเราก็จะมี อันนี้เราใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ ก็ประมาณ 2-3 เม็ดเอามาแช่น้ำแล้วก็หั่นก็มีใบมะกรูดหั่นฝอย ตะไคร้หั่นฝอยหัวหอมหั่นฝอย แล้วก็มีข่าหั่นฝอยเหมือนกันแล้วก็มีรากผักชีนะคะ อันนี้ประมาณ3เม็ดนะคะอันนี้ก็ประมาณ 6-7 ใบก็ได้ค่ะแล้วหั่นฝอยแล้วก็ ตะไคร้นี่ก็ประมาณ 4-5 ต้นนะคะ แล้วก็หัวหอมนี่ก็ประมาณ หัวหอมนี่หัวหอมแขกนะคะก็ประมาณ2ลูกถึง3 2หัวถึง3หัวค่ะ ถ้าเป็นหอมหัวเล็กก็ใส่ 6-7 หัวแล้วกัน ใส่เยอะๆอร่อย แล้วก็ ข่าก็ประมาณ2หัว แล้วก็มี รากผักชีก็ประมาณ 4-5 รากค่ะ ในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายเป็นหวัดเป็นอะไรก็ บางทีเสียงก็ จะมีแบบไอมั่งนะคะ อันนี้คือส่วนที่เราจะเอาไปคั่วก่อนนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็มีน้ำมะนาวของเราก็ อันนี้ก็ประมาณ4ลูก แล้วก็มีต้นหอมมีผักชีใบเลื่อย แล้วเราก็จะมี อันนี้ก็ใบกะเพรานะคะใบกะเพราเอาไว้โรยทีหลังกับ ไอ้ส่วน 2-3 อย่างนี้ไว้โรยทีหลังค่ะ แต่ในส่วนของน้ำซุปเรานี่ก็ เราตั้งน้ำเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต้มกระดูกอ่อนก่อนค่ะต้มกระดูกอ่อนนี่ก็ประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากให้กระดูกหมูอ่อนนี่เปื่อยเร็วนะ ถ้ามี สับปะรดสักชิ้นหนึ่งนะมาขยำหมักไว้สัก 20 นาทีแล้วเอาไปต้มจะเร็วมากค่ะจะเปื่อยเร็วมาก แต่วันนี้ไม่มีสับปะรดค่ะก็จะต้มไปอย่างเงี้ยค่อยๆเคี่ยวไปต้มไปแล้วก็อย่าใช้ไฟแรงนะคะใช้ไฟกลางจนถึงไฟอ่อนก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่ง ถ้า เปื่อยแล้วเราก็ ค่อยมาเติมมาปรุงเครื่องนะคะ แต่ในน้ำซุปเราก็จะมีใส่ น้ำตาลกรวดนะคะ น้ำตาลกรวด ก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งเพราะหมูนี่กระดูกหมูนี่ประมาณครึ่งกิโล แล้วก็น้ำตาลปี๊บก็ประมาณช้อนชา แล้วก็จะมี รสดี1ช้อนชาเกลือ1ช้อนชาค่ะ แล้วก็มีน้ำกระเทียมดองน้ำกระเทียมดองแล้วก็กระเทียมดองหัวหนึ่งอันนี้คือส่วนของน้ำซุปนะคะที่เราจะต้มกับไปพร้อมกับหมูนะคะ แต่อันนี้คือเครื่องที่เราจะเอาไปคั่วก่อนค่ะ เดี๋ยวเรา ไปต้มกระดูกหมูเลยค่ะน้ำเริ่มเดือดนะเราก็ใส่
เราตั้งน้ำเอาไว้
น้ำกำลังร้อนเราก็ใส่น้ำตาลกรวดกับน้ำตาลปี๊บไปเลยค่ะ เราก็ใส่ รสดีแล้วก็เกลือไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองเลยนะคะ แล้วก็ใส่กระดูกหมูไปเลยค่ะ กระดัก <coughs> พูดผิดพูดถูก ลิ้นพันกัน กระดูกหมูนี่เราสับแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ กระดูกหมูอ่อนแบบใบพัดนี่จะมีเนื้อเยอะนะคะกระดูกก็จะเคี้ยวได้ง่ายค่ะถ้ากระดูก อ่อนแบบซี่โครงนั่นก็อันนั้นมันก็แข็งไป เดี๋ยวเราก็จะตั้งทิ้งเอาไว้ประมาณ เคี่ยวไฟกลางจนถึงไฟอ่อนนะคะหรี่ไฟลง เคี่ยวไปประมาณ ชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่งค่ะถ้าเปื่อยได้ที่ก็พอได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราถึงจะมาเติมเครื่องปรุงต่างๆกันต่อไปค่ะ
นี้เราก็จะมา
คั่ว พริกแห้งเม็ดใหญ่กันเลยค่ะ คั่วเครื่องเทศเลยคั่วเครื่อง สมุนไพรที่เราจะ มาต้มในต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะคะ คั่วให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ไฟก็ไม่ต้องแรงมากค่ะ กลางๆ ค่อยๆคั่วนะคะ จะได้หอมเครื่องเทศเครื่อง สมุนไพรข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนี้ ต้มแซ่บของเราก็จะได้น้ำข้นขึ้นนะคะ แล้วก็หอมอร่อยด้วย พอคั่วไปแล้วก็เริ่มหอมนะคะ หอม หอมพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชีอะไรพวกนี้ นี่ถ้าเราทำขายเราก็ทำไว้เยอะๆนะคะ ทำไว้เยอะๆเลย เวลาเราจะขายทีเป็นตักเป็นหม้อ เราก็ค่อย เอาเครื่องที่เรา คั่วนี้แล้วก็ไปปั่นเนี่ย เราจะตักลงเป็นหม้อๆ คือ หม้อหนึ่ง2ช้อนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะกะได้เป๊ะๆเลย เริ่มหอมมากแล้ว คั่วแล้วจะทำให้รสชาติน้ำแกงเนี่ย หอมอร่อยเข้มข้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราคั่วเสร็จแล้วเราจะเอาไปปั่นค่ะ อันนี้คั่วเสร็จแล้วนะคะ เราคั่วแค่พอหอมนะคะ พอหอมเหลืองๆหน่อยๆนึง เดี๋ยวไม่ต้องเอาไหม้นะคะ เนี่ยเอาพอเหลืองๆหน่อยนึงหอมๆเราก็พอแล้วเดี๋ยวเราก็ มาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปั่นกันเลยนะคะ ถ้าไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้ครกตำเลยนะคะ ตำให้ละเอียดเลย นี่ค่ะ พอปั่นเสร็จแล้วนะ หน้าตาออกมาอย่างนี้หอมมากด้วย หอมแบบต้มแซ่บเลย แล้วก็ เวลาเราปั่นนะคะ ถ้ามันแห้งๆ มันเหนิด เราก็ใส่น้ำเข้าไปนะคะ จะได้ปั่น ละเอียดได้ขนาดนี้ค่ะ ถ้าไม่ใส่น้ำไปบางทีมันก็เหนิดนะคะ เครื่องปั่นต้องใส่น้ำไปหน่อย ก็ได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนน้ำข้น พอปั่นแล้วหอมมาก นี่ค่ะ นี่ก็ได้หลายชามนะ นี่ก็ได้หลายชาม ถ้าเราทำขาย เราก็แบ่งเป็นชามๆไป นี่เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้ชิมดูก็อ่อนเค็มนิดหน่อย แล้วก็เพิ่มเกลือไปอีก1ช้อนชานะคะ เป็น1ช้อนโต๊ะ เราก็ไฟอ่อนๆนะ ไม่ต้องไฟแรงนะคะ แล้วเราก็ตักฟอง เนี่ย ตักฟองออกให้หมดเลย น้ำจะได้ใสขึ้น ก็ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ชั่วโมงนึงเราก็มาดูว่าเปื่อยหรือยัง ถ้ายังไม่เปื่อยก็ต้มไปอีกหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้มไปเรื่อยๆก่อน
อันนี้
เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะคะที่ต้มกระดูกอ่อนก็ได้ที่แล้วนะคะ
น้ำซุปของเรา
เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงทานกันเป็นหม้อๆนะคะ อันนี้ก็คือหมูสับนะคะ หมูสับละเอียดที่เราจะเอามา ปรุงกับ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนเรา เราทำกินเป็นชามค่ะ เราก็ไม่ต้องเยอะ อันนี้เราก็ใช้ หมูสับเรานิดนึง เดี๋ยวเราก็จะมา ตักน้ำซุปใส่ค่ะ น้ำที่เต็มหม้อเมื่อกี้ก็งวดลงมาเหลือครึ่งหม้อนะคะ นี่เราเอาหมูใส่แล้วเราก็เอาน้ำร้อนนี่ใส่เลยค่ะ น้ำซุป เราก็ยีๆให้เนื้อเราสุกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมา ทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เปื่อยกำลังกินเลยค่ะ ประมาณ1ชั่วโมง แต่จะให้เปื่อยกว่านี้ก็เคี่ยวไปอีกนะคะ เราจะทำกันกินแค่ชามเดียว วันนี้เด็กๆไม่อยู่ก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปนะคะ
เรากัน
ใส่เพื่ออะไร
ก็ถ้าใครชอบน้ำใสก็ไม่ต้องใส่พริกแกงปั่นนั้นนะคะ ก็เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปต้มพร้อมกันเลย แต่ถ้าอันนี้เราทำน้ำข้นนะคะ แต่เราชอบสมุนไพรเยอะ ช่วงนี้เป็นหวัดต้องกินเยอะหน่อย ใส่อันนี้ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เครื่องที่เราโขลกเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต้มแป๊บนึงนะคะใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วเรา
พอเรา ต้มอีกแป๊บนึง
ก็เอามาต้มให้เดือดอีกแป๊บเดียวก็พอค่ะ พอน้ำเดือดหน่อยก็พอแล้ว ถ้าเราทำขายเราก็ตักเป็น ชามๆเป็นหม้อๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเราทำขายแบบเป็นร้านอาหารอะไรก็แล้วแต่ค่ะจะทำยังไงก็ แบบนี้ก็ง่ายดีค่ะ แบบเราทำเครื่องเอาไว้แล้ว เวลาคนสั่งเราก็ตักมาปรุงเลยเป็นหม้อๆ ใครอยากได้รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานก็เติมเอาเลยค่ะ ถ้ามีหม้อไฟก็ดีนะคะ พอต้มพอเราปรุงอย่างนี้แล้วใส่หม้อไฟยกไปเลย แล้วก็ เติมได้เลยค่ะ เนี่ยเดือดแล้วเราก็พอนะคะ นี้พอเดือดน้ำเดือดแล้วเรายกออกมาเลยค่ะ เราก็ปรุงเลยค่ะ ใส่ มะขามเปียก ประมาณ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆชิมดูนะคะ 2 ถึง 3 ก็ได้ค่ะ น้ำมะขามเปียก มะนาว 2 ช้อน ถ้าชอบเปรี้ยวก็เติมเพิ่มได้ค่ะ แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่คั่วเองจะหอมมากนะคะ ชอบเผ็ดแซ่บก็พริกป่นไป ต้นหอม ก็มีผักชีใบเลื่อยค่ะ สุดท้ายก็ ใบกะเพราค่ะ ทีนี้เราก็ชิมนะคะ ว่ามันจะแซ่บขนาดไหน อ่อนเปรี้ยวไปหน่อยนึง เราก็เติมมะนาวไปอีกเลยค่ะ แต่ทุกอย่างพอดีละ เข้มข้นละ น้ำซุปของเราหวาน แล้วพอเราเติมมะนาวเข้าไปก็กลมกล่อมพอดีเลย อร่อย จัดจ้านมากเลยค่ะ เข้มข้นละ แต่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เอาเผ็ดอีกไหม หรือพอแล้วก็ไม่ต้องใส่ ก็ อร่อยแล้วค่ะ ถ้ามีพริกแห้งทอดนะคะ พริกแห้งทอดแล้วเราก็มาหักใส่ไปเลย โรยๆไปเลย มันก็จะดู น่าทานขึ้นไป แต่วันนี้มัน เผอิญคั่วแล้วตำหมดแล้วมันเลยไม่ได้เหลือค่ะ ก็มีแต่พริกที่เราคั่วแล้ว เมนูของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ลูกชิมเลย
เฮ้ย
เป็นหวัดกันอยู่เราต้องกินสมุนไพรเยอะๆ
แซ่บอ่ะแม่
เนี่ย
สุดยอดเลย กินหมูหน่อยดินุ่มไหม
ดูที่ว่าเปื่อยพอไหม1 ชั่วโมง
นุ่มกำลังดีเลยแม่
1 ชั่วโมงถ้าให้เปื่อยกว่านี้ต้อง สักชั่วโมงครึ่ง
แซ่บมาก
เมนูนี้ก็เป็น เมนูที่ เอาทำกินทำขายได้เลยนะคะ แล้วก็ในปีใหม่เนี้ยที่จะถึงเนี่ยเอาลองไปทำทานกันดูค่ะอร่อยมาก
รับรองว่าแซ่บแน่ค่ะเป็นของกินเล่น
แซ่บอร่อย
เป็นกับแกล้ม
เป็นของ อิ่มเลยอ่ะ
กินกับข้าวก็อร่อยอิ่ม
แล้วก็
แล้วก็ยังแก้หวัดได้ด้วยนะ เพราะ
แก้หวัดเพราะช่วงนี้บ้านเราเป็นหวัดกันก็กินสมุนไพร
เราใส่เครื่องสมุนไพรเยอะ
เยอะ
แล้วสำหรับคนไหนที่เข้ามาอวยพรครัวแล้วแต่แม่
คน ที่เข้ามาอวยพรให้นะคะก็ขอให้
ก็ขอให้ พรอันนั้นกลับสู่ไป
หาคนที่
อวยพรให้กับครัว
อวยพรแล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะ ก็ ในปีใหม่นี้ก็ขอให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนให้มีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนขอให้รวยๆกันนะคะ
กันทั่วหน้านะคะ แล้วใครที่
ก็
เป็นแฟนคลับครัวแล้วแต่แม่ก็อย่าลืมกดแชร์
อย่าลืมกดแชร์กดติดตามนะคะให้คนอื่นเขาได้ดูเอาไปทำกินทำขาย
ก็จะได้บุญได้กุศลกันด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ
เมนูของครัวแล้วแต่แม่ของเราก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆมีอีกเยอะนะคะก็ขอให้ติดตามกันไว้นะคะอันไหนที่ขอมาก็จะค่อยๆจัดให้ค่ะ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ
อย่าลืมกันค่ะ
สวัสดีค่ะก็อย่าลืมนะคะกดแชร์ให้คนอื่นได้ดูด้วยค่ะ
ขอบคุณที่รับชม
สวัสดีค่
สวัสดี
กันแล้วแต่
ะ
ค่ะ
แม่นะครับ และอย่าลืมกดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ